คุณกามินเขาอาจจะขับรถขับอะไรเล่นนะขี่เจ็ตสกีนะ วนไปวนมา เห็นคุณกามินเขาบอกอยู่ว่าเขาอยากขี่เจ็ตสกีเล่น ก็คงจะลากลากเราเล่นไปมานั่นแหละ โอ้ยน่ากินจังเลย
안. 오구 잘 먹어. 오구 잘 먹어. อันนี้
มันนั้นก็งับเข้าไปแล้ว
커피
ถือว่าไม่ผิดหรือว่ากินได้ พอกินคำแรกปุ๊บแบบก็คำต่อไปได้เรื่อยๆทั้งวันถือเรื่อยทั้งวันถือว่าวันนี้ยกเลิกไดเอทไปก่อน
อะไรนะ
ขอบคุณครับ อะไรอะ
ไม่ผม
เยอะผม
Yes, you กระเป๋าอันนี้กระเป๋าติด
อืม
Yes.
งอ
Why?
งอ อยู่ไสยศาสตร์ปะเนี่ย
ใช่
ฮะอยู่ไสยศาสตร์ปะเนี่ย
ใจใจจับจับนะ
ไสยศาสตร์
ไสยศาสตร์
เออ
อะไรอ่ะ
เนี่ยอยู่อยู่อยู่เนี่ย ฉันชอบเล่นไสยศาสตร์ ฉันชอบเล่นไสยศาสตร์ อะไรเนี่ย
Are you why teaching teaching everything everything teaching 이상해. 이상한 것만 시키냐고. 왜 왜 맨날 이상한 것만 시키냐고. You teaching 장시만 땅터는 you 아니 알라이
เอาจะชอบปะล่ะจังซี่มันต้องถอนอ่ะ
Yeah.
เออ
아 but but I say what do you mean you don't mm, don't have
อืม
have
นี่ไงมันก็เลยเป็นอย่างนี้มันเลยน่ารักเลยไงเออ
찰리
You speak with you จังซี่มันต้องถอน
장시มันต้องถอน
เด้อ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 
ตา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 
บอฮู